สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังฮาโลวีนโดยการใช้ แม่พิมพ์โรยกันนะคะ เมื่อช่วงเมื่อกี้เราได้ทำเป็นรูป ค้างคาวกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำเป็นรูปผี แล้วก็จะใช้เป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนโครงและส่วนที่สองเป็นส่วนหน้า และคราวนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ผงโกโก้ น้ำตาลไอซิ่ง ที่โรยนะคะ เราก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปก่อนเลย แล้วคราวนี้เราก็จะเอาตัวนี้ วางทับลงมาเลยนะคะ วางทับลงมา แล้วก็จะโรยทับอีกครั้ง ถ้าเราโรยไว้ตั้งแต่แรก เราก็จะนำ อันนี้วางไว้ระหว่างกึ่งกลางของตัวผีนี่นะคะ วางให้ตึงกึ่งกลางเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะใช้ตัวโกโก้โรยเลยค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ แล้วคราวนี้ เราก็จะทำอีกนิดนึงให้ มันเต็ม ถ้ามันไม่เต็มมันก็จะไม่สวย ค่ะตรงไหนเราก็เติมเข้าไปได้เลยนะคะ คราวนี้เราก็จะค่อยๆเอาออก เป็นทีละส่วนนะคะ นี่ก็จะได้รูปผีมาแล้วค่ะ วันนี้ เราขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ